สวัสดีค่ะ วันนี้ตองจะพามาชมภาพบรรยากาศงานประชุมผู้ปกครอง นักเรียนของทางโรงเรียนอนุบาลพนัสศึกษาลัยอำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรีกันค่ะ ทุกท่านแปลกใจใช่ไหมคะว่าทำไมทางทีมงาน SISA ถึงมาถึงที่นี่ เนื่องจากวันนี้ทาง SISA ของเราได้รับเกียรติจากทางโรงเรียนอนุบาลพนัสศึกษาลัย เมื่อทางโรงเรียนเริ่มใช้งานระบบ SISA มาระยะหนึ่งแล้ว ได้เห็นถึงความสะดวก ลดขั้นตอนในการทำงาน ครอบคลุมทั้งระบบในการบริหารสถานศึกษา อีกทั้งช่วยให้เข้าถึงข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับทางสถานศึกษาได้แบบเรียลไทม์จึงมีนโยบายเห็นควรให้ทางผู้ปกครองได้รับประโยชน์ในส่วนนี้ เพื่อสามารถเข้าถึงข้อมูลของลูกได้รวดเร็ว และทางโรงเรียนยังเข้าถึงผู้ปกครองได้มากยิ่งขึ้น จึงเชิญทีมงาน SISA Smart มาแนะนำและเข้าร่วมในงานประชุมผู้ปกครองในวันนี้ด้วยนั่นเองค่ะ